สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
มาสัมภาษณ์สิอ่ะ
สัมภาษณ์ด้วยกันนะคะ
สัมภาษณ์ด้วยกันนะ
อ่ะ โอเคค่ะพี่เติ้ล
ครับผม
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานแถมพาบะหมี่มาด้วย
สนุกนะครับคือจริงๆนั่นชอบพาน้องไปแบบเหมือนถ้าได้อยู่ด้วยกันนะก็ชอบพาไปเที่ยวชอบพาไปเดินห้างชอบพาไปอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่เขาก็แบบว่า เรียนรู้กันเป็นดารา
เรียนรู้กำลังเรียนรู้อยู่เขานิ่งมากเลยอ่ะรู้สึกว่าเขานิ่งแบบเหมือนไม่ใช่ออกงานครั้งแรกอ่ะหนูเคยออกงานมาก่อนปะ
อันนี้เดี๋ยวน้องตอบใช่ไหมที่ถามไปที่เดี๋ยวน้องตอบ
<laughs> เดี๋ยวน้อง <laughs> อาจจะไม่ตอบอาจจะไม่ตอบ
เออ มีต้องแบบเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างไหมคะวันนี้เพราะว่าต้องมาเจอกับเพื่อนๆ
ฮะ
ด้วย
ก็เอาขนมเตรียมไว้เยอะๆเพราะว่าถ้ามีขนมเขาจะ happy ละ
อ่า
ปกติเติ้ลน่ะไม่ค่อยให้ขนมส่วนใหญ่เป็นป๊าเขาก็จะแบบเนี่ยวันนี้เขาก็แอบงอนนิดนึงเพราะว่าตอนเช้าต้องกินไส้กรอกแล้วเติ้ลไม่ให้เขาวันนี้เขาไม่มองหน้าเติ้ลเลยเขามองหน้าทุกคนยกเว้นหน้าเติ้ล
เออ
ใช่ไหมหนู
เขาเหมือนแบบว่าดูคนอื่นไหมหรือว่าเขางอนเราอยู่ด้วย
ใช่ใช่เขาเนี่ยมองหน้าเติ้ลสิ
มองหน้าพี่เติ้ลหน่อยค่ะ
บะหมี่ บะหมี่มองหน้าเติ้ลหน่อยบะหมี่เติ้ลอยู่นี่ บะหมี่เติ้ลไม่ใช่อากาศนะตอนเนี้ย
เออเหมือนงอนอ่ะแล้วเราวันนี้คือพี่เติ้ลยังไม่ให้ขนมน้องเลย
เห็นไหม ก็ให้ไปแล้วก็หลังจากไม่ให้ไส้กรอกก็เลยให้ขนมไปเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำงานอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่มองหน้ามองใครอะลูก
มองไปเรื่อยๆ
มองไปเรื่อย
อ่าฮะ แต่ก็ถือว่าวันนี้ทำหน้าที่ได้ดี
ๆได้ดีได้ดีไหมฮะ <laughs> ได้ดี
ได้ดีได้ดีเพราะว่าร้องเพลงด้วย
ใช่บะหมี่ร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงด้วย
นี่เนาะ ใช่ครับบะหมี่เหมือนติดพี่กาดมากเลยตอนเนี้ยคือแบบว่า
อ๋อ
พี่กาดดูแลไงวันเนี้ย <laughs>
ใช่ให้ดูแล แอบให้พี่กาอาจจะแอบให้ขนม
เออพี่กาดแอบให้ขนมหรือเปล่า
แอบให้ไส้กรอกไปหรือเปล่า
อ๋อเออเออ
แล้วเมื่อกี้เห็นว่ามีแบบทำกิจกรรมด้วยเป็นไงบ้างคะติดใจอะไรบ้าง
ฮะ ชอบไอ้นี่มากชอบไอ้กระติกน้ำอะครับรู้สึกว่ามันพอแบบได้ทำเองได้ติดสติกเกอร์มันเหมือนเป็นแบบของน้องเลยอะไรเงี้ยเราก็ชอบปั๊มรอยเท้าด้วยเพราะว่าเมื่อกี้ปั๊มแล้วก็จะเอาไปให้ป๊าห้อยเพราะเขาแบบรัก ใช่
แต่คือจริงๆแล้วอ่ะเขามีแบบ ให้ช้อปปิ้งด้วยเนาะมีของ
ใช่ใช่ที่ช้อปปิ้ง
แบบของแบบว่าทั้งแบบน้องหมาน้องแมวเต็มเลย
เยอะมากคือได้เป็นคนชอบช้อปปิ้งแบบอาหารน้องหมาน้องแมวแบบหรือของนู่นของนี่อยู่แล้วเวลาเข้าไปอยู่เป็นชั่วโมงที่นี่ก็เหมือนกันรู้สึกว่าเข้ามาก็น่าต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกัน
แล้วมีแบบถ่ายรูป
ใช่ครับเอองงมากที่นี่
ไปถ่ายมาหรือยังคะไปถ่ายหรือยัง
<laughs> ถ่ายมาแล้วที่นี่มีแบบว่าสตูถ่ายรูปด้วยมีพ็อปให้ด้วยคือสำหรับน้องหมาน้องแมวเลยน่ารักมาก
ก็เดี๋ยวต้องโชว์ใช่ไหมคะรูปที่ถ่ายไปกับน้อง
ใช่เดี๋ยวเขาน่าจะให้ด้วยนะถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว
<laughs> น่าจะให้เติ้ล
เขาน่าจะให้ด้วยนะครับ
จริงๆงานมีอีกหลายวันเลยแบบให้เติ้ลแบบว่าฝากแล้วก็ชวนแฟนๆมา
ครับ ครับผมก็ฝาก Power Lab ด้วยนะครับก็เป็นอีกสถานที่ที่แบบว่ามาเดินเล่นได้ต่อให้ไม่มีน้องหมาเงี้ยเราน้องเอาน้องหมาน้องแมวไว้บ้านเราก็มาเดินช้อปปิ้งให้อะไรเงี้ยหรือว่าจะพามาด้วยก็มาเดี๋ยวก็เผื่อเจอแบบเพื่อนๆใหม่อะไรอย่างงี้ใช่มาเดินเล่นสนุกเพลินมากวันนี้ก็ยังเพลินเลยรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก
วันนี้นี่น้องมาจากที่ไร่เลยป่ะคะ
ใช่ครับที่การเลยครับวันนี้คือเขามาตื่นเช้าเพื่อมาจากกาญจนบุรีเพื่อมาทำงานวันนี้
ที่ไหน อ๋อ นี่ก็ไปรับมาหรือว่ายังไงคะ
ไม่เขาแม่กับป๊าพามาครับ
อ๋อพามาด้วยแม่กับป๊ามีแบบว่าต้องแบบบอกมาระหว่างทางไหมว่าเดี๋ยวจะต้องมาเป็นพี่ดารานะ
พามา จริงๆช่วงเนี้ยเขาอ่ะเจอแบบพี่ๆบ่อยเพราะว่าเวลาแบบพี่ๆไปกินข้าวที่ร้านเขาจะแบบขอเจออะไรเงี้ยใช่บางทีเขาก็ไปเจอแต่เนี่ยเริ่มอะไรง่วงนิดนึงหรือไงกินไอติมไป ฮะ
แต่ถือว่าแบบว่าก็แบบเข้ากับคนง่าย
ใช่ครับเข้ากับคนง่ายแต่ว่าเข้ากับน้องหมาตัวอื่นอาจจะยากนิดนึงเขาแบบ feel introvert
น้องเฟิร์สเคยไปเจอมาแล้วใช่ไหม
เคยเจอแล้วเคยเจอแล้วครับแต่ว่า
วันนี้จะพาไปหาน้องใช่ไหมคะ
นั่นน่ะสิเราไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเตรียมตัวหรือยังหรือตอนนี้อยู่ไหนอะไรเงี้ยถ้าทันถ้ามีเวลาจะเอาไปเจอ
แต่เขาจะแบบจำเฟิร์สได้ไหมเหมือนเจอกันแค่
จำ อาจจะจำเฟิร์สได้แต่จำเติ้ลอาจจะไม่ค่อยได้
อ๋อโอเคอันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไป
<laughs> ครับผม
อาจจะเปลี่ยนไปแล้ว
จะไปไหนลูก
อยากจะออกไปข้างนอกอ่ะอัปเดตหน่อยค่ะเมื่อวานนี้เหมือนมีแบบว่ามีเพลงเมื่อวานก็คือชวนเข้าห้องดำไหม
ครับ พี่ออฟทักมาอยู่นะเมื่อวันตอนตี 3
จริงเหรอ
แต่หลับแล้วจริง <laughs> วันนี้ไม่ให้อยากเจอเท่าไหร่เลยอะ
วันนี้อาจจะ ไม่ได้แล้วนะไม่ได้แล้วนะยังไงซิ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยว คือตอนแรกอะก็จำได้ว่าคือจำได้แหละว่าเพลงมันปล่อยไปในซีนในซีรีส์แล้วแต่จำไม่ได้ว่ามันปล่อยถึงท่อนไหนอะไรเงี้ยเต้นกับน้องก็ยังงงอยู่ว่ามันถึงท่อนไหนแต่ว่าไปอ่านมาเขาบอกว่ายังปล่อยไม่หมดอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราร้องเกินหรือยัง
เราร้องเกินไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะเกินไหมอะ อาจจะ
แต่ถ้ามีแบบว่าสายมาก็อาจจะมีเสียงมาจากพี่ออฟมีป่ะ อาจจะ
ไม่มีหรอก <laughs> ครับ
เดี๋ยววันนี้อาจจะปล่อยเต็มๆหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา
บนเวทีหรือเปล่า
เฮ้ยหรือเปล่าโอ้ยไฟดับครับนะไม่ได้นะเดี๋ยวหน้าน้องไม่ขาวนะหน้าน้องแบบ
ตรงนี้อาจจะไม่ห้องดำเลยจะเป็นห้องดำแล้วห้องแมว
<laughs> ตอนนี้เป็นน้องดำละครับผม
อ่ะเดี๋ยวมีความพิเศษกับค่ายเราเนอะ Charity เป็นยังไงบ้างคะ
Charity ครับผม คือตอนนี้ทุกคนน่าจะแบบเตรียมตัวพร้อมกันแล้วแหละเพราะว่าเขาก็มาตอนเจอกันตั้งแต่เช้าเลยทักทายกันไปก็วันนี้คือแบบมาทุกคนจริงๆทุกคนก็ได้เจอน้องใหม่ด้วยรวมถึงแบบพี่ๆตั้งแต่เจนหนึ่งเลยคือทุกคนเตรียมคือแต่ละคนน่ะก็จะเขาก็จะมีโชว์แหละเฮ้ย
มี
เขาบอกแล้วว่าอ๋อมีทุกปีอยู่แล้วใช่เดี๋ยวเขาก็ได้มาฟังเพลงได้มาแบบ enjoy กันเงี้ยคือวันนี้สนุกแน่นอนเราแบบแต่ละคนก็คือเตรียมเพลงมาแบบ สนุกแน่นอนเป็นเพลง
แล้วของเติ้ลจะเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
ของเน้นเป็นเพลงช้าๆเน้นแบบว่าโยกเบาๆร้องแบบว่าชิลๆอะไรอย่างงี้
แฟนๆอาจจะอยากเห็นออก step เต้น
อ่ะเอาอันนั้นอาจจะรอก่อน อาจจะรอก่อน
แต่ว่าเรากับน้องก็ไปขึ้นเวที
ครับผม
ใหญ่ๆมาที่ผ่านมาก็คือเวทีใหญ่ได้โชว์เพลง
ฮะ อ๋อ
เป็นยังไงบ้างฮือฮามาก
ใช่ ดีใจมากดีใจมากครับที่แบบช่วงนี้เราได้มีโอกาสไปแบบว่าขึ้น stage ที่แบบมันใหญ่ล่าสุดก็ไปแบบเวทีนางงามมาอะไรเงี้ยก็เป็นแบบว่าอีกเวทีที่เติ้ลเคยคิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งอยากแบบร้องเพลงแล้วแบบมีแบบว่านางงามนางแบบเดินอะไรเงี้ยเป็นแบบ feel นั้นอะไรเงี้ยแล้วพอได้มีโอกาสไปร้องก็ตอนแรกอ่ะตื่นเต้นมากแต่พอขึ้นไปร้องแล้วแบบ ได้ร้องกับน้องแล้วบวกกับแบบว่ามีแบบ interact กับ นางงามด้วยมันเลยทำให้เราแบบ enjoy ใช่สนุกมาก
เหมือนเวทีแบบใหญ่
ใหญ่มาก
มากแล้วเสียงชมคุณเยอะมากนะกับน้องเฟิร์สอ่ะ
เฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
กับเพลงที่เลือกมายังไงบ้างคะ
คือเป็นเพลง3เพลงที่แบบว่าแตกต่างกันทั้งหมดเลยแต่ว่าแต่ละเพลงก็แบบมีเสน่ห์ของแต่ละเพลงซึ่งร้องยากทุกเพลงคือแบบว่าใจจงมั่นก็คีย์ original ก็ยากมากใช่หยาดเพชรก็เป็นเพลงที่แบบเป็นเพลงตำนานคือถ้าร้องออกมา คือถ้าไม่ดีทุกคนก็จะรู้แหละว่ามันเป็นร้องอาจจะไม่ดีอะไรเงี้ยแต่พอร้องมาแล้วทุกคนชมมันก็แบบ happy ที่แบบเราตั้งใจซ้อมตั้งใจอะไรถึงเราจะไม่ได้มีเวลาซ้อมอะไรเยอะแต่ เวลาอยู่กับน้องที่เวลาว่างเราก็พยายามแบบซ้อมกันตลอดว่า
อันนี้ก็คือแสดงว่าอยู่กับน้องก็คือซ้อมกับน้องตลอดเวลา
ใช่ใช่ทุกคนอะสงสัยว่าเอาเวลาไหนไปซ้อมคือเวลาที่แบบว่างเราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็จะมีบ้างอะไรเงี้ย
อ่า น้องๆเอาบะหมี่เก็บหน่อย
อ๋อได้ครับ
เหมือนบะหมี่น่าจะ
มีนะไม่ไหว
<laughs> อาจจะหิวน้ำ
ครับผมอ๋อ ช่วงนี้อ้วนขึ้น
บะหมี่อะเหรอ
ใช่ใช่ครับ
แต่เมื่อวานแหมว่าบะหมี่คุณบ่นนะเมื่อวานมีขี่หลงขี่หลังยังไง
<laughs> ไม่นั้นขี่หลังไงถ้าหลังผมแบกได้ผมให้บะหมี่ขี่ได้ทั้งวันเลยผมขี่หลังได้ทั้งวัน
อ๋อเหรอ
ใช่
มันแตกต่างกันเนอะ
<laughs> ครับผม
เพราะว่าเพิร์ทเขาแค่แบบ3 โล
3 โล2
ใช่ไหม
3.2 โล3 โล 2 ขีดนะ
เออก็คือเฟิร์สก็คือเบากว่าบะหมี่
เบากว่าบะหมี่น่าจะเกือบสี่ <laughs> บะหมี่น่าจะสี่
เออ
ครับผม
ได้ดู feedback ไหมได้อ่าน feedback ไหมเพราะว่าแบบเพลงที่คุณร้อง คนชมกันเยอะ
เพลงไหนเอ่ย
อ่ะคุณชอบเพลงไหนที่สุดคะ
หมายถึงว่าที่
ที่ไปร้อง
เวทีอ๋อเวทีชอบเพลงไหนเหรอครับจริงๆชอบหยาดเพชรมากๆเพราะว่าจริงๆผมเคยฟังเพลงหยาดเพชรมาตั้งแต่แบบนานมากแล้วเราไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะแบบมีโอกาสได้ร้องเพราะว่ามันเป็นเพลงที่แบบเอาจริงๆถึงคีย์มันจะต่ำแต่มันร้องยากมากเพราะมันจะเป็นลูกคอที่มีความเป็นแบบลูกกรุงอะไรเงี้ยเราก็พยายามร้องให้มันเป็นลูกกรุงที่สุดแต่มันก็จะมีความเป็นตัวเองไปด้วยอย่างเงี้ย
อ่าโดยเฉพาะเสียงเฟิร์สก็แบบ
ใช่ โอ้โหเสียงเฟิร์สคือแบบ
ยังไงบ้าง
ตอนฟังครั้งแรกก็รู้สึกว่าแบบ ลูกคอมันจะอะไรขนาดนั้นคือเขาแบบ18ชั้นน่ะลูกคอมันคือ ด้วยความเป็นเฟิร์สแหละต้นว่าอะไรน้องก็ร้องได้ทั้งนั้น
อืมอันนี้คือชมน้องไปยังวันนั้น
ชมแล้วชมแล้วเมื่อวานก็ชมเมื่อวานชมทุกวันเลยช่วงนี้รู้สึกว่าแบบน้องเก่งขึ้นทุกวันเลยร้องเพลงอะไรก็เป็นตัวเองไปหมด
เป็นเพราะว่าเรา support ดีด้วยหรือเปล่า
ก็อาจจะ <laughs> ครับผมแต่น้องร้องเก่งอยู่แล้ว
เอออ่าแล้วเพลงสากล
One Moment in Time โอ้โห อันนั้นก็คีย์ original คือตอนแรกอ่ะที่เขาส่งมาให้ว่าเป็นคีย์เนี้ยคือเขาเล่นกับออร์เคสตรามาแล้วแล้วเราก็ไม่อยากไปเปลี่ยนคีย์เขาแฮ้วแฮ้ว เขาบอกว่าเราก็ไม่อยากไปเปลี่ยนคีย์เขาเพราะว่าเขาซ้อมกันมาแล้วอะไรว่าโอเคก็ร้องเป็นคีย์นี้ก็ซ้อมแบบ ซ้อมยากมากคือด้วยความที่มันคีย์มันสูงมากด้วยอะไรแล้วต้องมาร้องประสานด้วยแล้ว เพลงมันเป็นเพลงตำนานด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอมาร้องแล้วคือมันยากแหละแต่ก็พยายามทำออกมาได้ดีให้ดีที่สุด
อ่าฮะ
ครับผม
แล้วตอนเขาเลือกเพลงมาให้เราอยู่แล้วใช่ไหมคะสองเพลงนี้เขาเลือก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วพอตอนได้โจทย์มาก็คุยกันยังไงกับน้องบ้าง
อะไรนะตอนได้โจทย์
คุยยังไงกับเฟิร์สบ้างคะเมื่อวาน
ตอนแรกเลยน้องก็ถามว่าแบบเพลงอะไร <laughs> ผมไม่เคยฟัง ใช่ผมไม่เคยฟังอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะว่าน้องน่าจะคนละยุคเลย
ใช่ รวมถึงใช่เติ้ลซึ่ง One Moment in Time เติ้ลก็ไม่เคยฟัง
คือพี่เติ้ลก็ไม่เคยฟังแต่รู้ว่าเพลงนี้เป็นไอ้นี่
ไม่ ไม่
ฟังเลยเหรอ
ไม่เคยฟังเลยครับไม่เคยฟังเลยกับน้องสองคนไม่เคยฟังเลยใช่เพิ่งมาแบบพอเขาบอกต้องร้องเพลงไหนก็เลยอ่ะมาเริ่มฟังแต่หยาดเพชรอะเคยฟังหยาดเพชรเคยฟังครับแต่น้องอะไม่เหมือนน้องอะไม่เคยฟังหยาดเพชรด้วย ใช่ครับ Gen Z นะไม่ Gen Z
พวกนี้อาจจะเกิดมากับเบบี้ชา
<laughs> แบบต้นทันไงต้นทัน
เออแล้วพอแบบได้โจทย์มาปุ๊บยังไงกัน
ครับผม ก็ได้โจทย์มาปุ๊บก็อย่างแรกเลยเต้นก็แบ่งท่อนว่าเอออยากให้ใครแบบร้องท่อนไหนดีเพราะว่าแต่ละท่อนมันก็จะมีท่อนที่ได้แบบ โชว์เอกลักษณ์ของแต่ละท่อนอะไรเงี้ยซึ่งก็พอได้แบ่งเสร็จปุ๊บก็ซ้อมแหละครับว่าแต่ละคนอยากร้องยังไงอะไรเงี้ยใช่อย่าง One Moment in Time เต้นก็แบบร้องเป็นเสียงต่ำไปก่อนไปแบบให้ดูเป็นแบบว่า ให้เป็นผู้ชายแบบมาตัวใหญ่อะไรเงี้ยแล้วพอเป็นเฟิร์สก็โชว์ไปเลยอะไรเงี้ยใช่
ดีไซน์ร่วมกันหมดเลยตั้งใจ
ดีไซน์ร่วมกันดีไซน์
แต่เป็นเพลงที่ทั้งหยาดเพชรแล้วก็คือเป็นเพลงที่เราไม่เคย
ได้ยินเลย
ฟังมาก่อน
เติ้ลน่ะเคยฟังหยาดเพชร
แต่ว่านึกเข้าปาก
อ่ะ
แต่ว่า One Moment in Time ไม่เคยแต่ตัวน้องเองอะไม่เคยฟังทั้งคู่เลย
งั้นอย่างนี้ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันนะ
ก็อาจจะเป็นเพราะเราชอบฟังเพลงด้วยแหละมั้งครับเลยฟัง
เขาบอกว่าซ้อมด้วยกันทั้งวันทุกวัน
ใช่ แบบว่าตอนไหนมีเวลาก็คือ
ไม่แต่คือน้องคือแบบไม่มีเลยไง
ใหม่
ใช่
เออ
ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเราจะร้องได้ไหมเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเพลงที่ไม่เคยฟังแบบไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าเมโลดี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็ต้องนั่งฟังแบบเขาทีละท่อนแล้วก็มาแกะเอาเลยว่าแบบเขาร้องยังไงอะไร
พี่ตั้มต้องบอกนะว่าเออเนื้อหาเพลงมัน
ฮะ
ยังไง ผมอยาก
<laughs> ไม่อย่างเราเอาแค่ร้องให้รอดก่อนนะใช่แบบก็พยายามร้องแบบ
เออแต่สามเพลงเป็นเพลงใหม่ที่แบบ
แต่ว่า ไม่เคยร้อง
เออ
ใช่ครับไม่เคยร้องเลยก็ได้มาร้องเวทีนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเพราะเป็นเวทีใหญ่แล้วเป็นเพลงไม่เคยร้องมันเลยแบบกดดันกดดันมาก
ที่ใหญ่มากแต่คุณทำได้ดีมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
ไม่แล้วก็คือเป็นเอาจริงๆนะมันเป็นเวทีที่ ยากเหมือนกันนะกับการที่เราจะได้ขึ้นไปร้องอ่ะ
ใช่
นึกออกปะมันไม่ใช่แบบ
ตอนแรก ตอนแรกตั้งก็อึ้งตอนนี้เขาติดต่อมาถามจริงเหรอเพราะตอนแรกก็เคยคิดอยู่ว่าแบบเอออยากมีสักครั้งได้ร้องเพลงแบบประกวดนางงามอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีก็ใช่ตั้งคิดแบบนั้นแล้วผ่านไปไม่นานก็แบบเออมีเหมือนเห็นว่าเราได้ไปร้องก็แบบโอ้ดีใจ
ทำไมความคิด ย้อนไปก่อนที่เขาจะติดต่อมาว่าทำไมถึงอยากไปร้องเพลงเวที
เพราะว่าเต้นเคยร้องแบบว่าบน stage แบบว่าแบบงานนู้นงานนี้แล้วแต่ไม่เคยร้องเพลงร้องบน stage ที่แบบมีแฟชั่นโชว์หรือแบบประกวดนางงามอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นอีกอย่างที่
แต่คุณได้ทั้งสองอย่าง
ไม่แต่มันจะมีมันจะอารมณ์มันจะแตกต่างนะเพราะว่ามันจะมีเออน้องแบบ
แตกต่าง ใช่ใช่ ก็ตอนนั้นเต้นก็คิดภาพในหัวว่าถ้าเป็นเราไปร้องแล้วแบบเราเล่นกับแบบว่าเออพี่ๆที่แบบเดินแล้วมันจะเป็นยังไงอยากให้เอออยากเป็น feel นั้นเพราะเมื่อก่อนเราก็เคยดูแบบว่าศิลปินต่างชาติแบบบรูโนมาแบบร้องเวทีนู้นเวทีนี้อะไรเงี้ยเราก็อยากลองทำอย่างนั้นบ้าง
ไม่แล้วพอได้ทำละ
ดี <laughs> ชอบอยากร้องอีก
ใจ
อยากรู้อะว่าแบบตอนที่ไปยืนแล้วแบบว่าเออมี นางงาม
ครับ
มีน้องๆนางงามแบบเดินแล้วคือแบบเอออย่างเงี้ย
เออหรือนางแบบ
ฮะ
อารมณ์มันเป็นยังไงอ่ะเพราะมันจะไม่ได้
รู้
feel ที่เราเคยมีเลย
ใช่ตอนแรกอะเก่งเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราต้องเล่นอะไรกับเขาบ้างหรือเราต้องมองอะไรยังไงต้องมองเวทีต้องมองคนดูหรือต้องมองอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่พอไปร้องจริงแล้วก็ตามหน้างานเลยคือถ้าพี่ๆเขามองเราเล่นกับเราเราก็
อ่าแล้วเล่นด้วย
มองพี่ๆเขาเล่นไปทำให้เวทีนะเป็นเวทีของเขาที่สุดเพราะเราก็อยากร้องเพลงให้แบบเขาดู shine ที่สุดจริงๆทุกคนแบบดู shine อะไร
ใครตื่นเต้นกว่ากันพี่เติ้ลหรือว่า
ใครตื่นเต้นกว่ากันหรอ
โอ้พี่เติ้ลเขาแพรวพราว
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่
เดี๋ยวนะจริงเหรอเธอแพรว
ไม่แบบว่าเราก็พยายามเล่นไงพยายามแบบมีส่วนร่วมทำให้โชว์มันออกมาดี
นี่ขนาดเธอเอาเฟิร์สไปด้วยเธอยังแพรวๆ
ฮะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
เขาแพรวพราวแต่เขาแพรวพราวแต่ว่าตาเขาก็ยังมอง
ไม่ได้แซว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  อ่ะ
ใช่โอ้โหมองน้องตลอดเวลา <laughs> มองน้องตลอดเวลานะ
อ่ะคดีเพิ่มนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับผมแต่
ไม่มีคดีเพิ่มในบนเวทีนี้
ไม่มีน้องก็ enjoy น้องก็ชอบน้องแบบดีใจมากตอนร้องเสร็จคือลงเวทีมาเพลงที่30น้องแบบ เป็นตัวเองเลยเพราะตอนแรกอ่ะมันจะมีความประหม่าอยู่เรารู้สึกได้ว่าน้องแบบรู้สึกกดดันเพราะว่ามันด้วยความที่น้องไม่เคยฟังด้วยบวกกับเป็นเวทีที่แบบ น้องอาจจะไม่เคยคิดว่าไม่รู้ว่าน้องอยากจะร้องเวทีไม่เคยเห็นคิดภาพตัวเองไหมอะไรเงี้ยแล้วพอขึ้นไปร้องคือน้องก็แบบเกร็งอะไรเงี้ยแต่พอทำออกมาแล้วเต้นรู้สึกว่าน้องแบบคือทำได้ดีทำได้เก่งเกินเก่งเกินคนจริงเก่ง
เก่งมาก
เราก็อวยเกินเหมือนกันนะ
เก่ง ก็เก่งจริงๆจริงๆน้องเก่งจริง
ไม่แล้วมีเวทีไหนที่พี่เติ้ลแบบอ่ะเวทีเนี้ยมัน complete ไปแล้วแล้วมีเวทีไหนที่อยากทำอีก
เวทีใหญ่ได้ไหมฮะ
เออ
แบบว่าเวทีแบบระดับประเทศที่เป็นแบบว่า ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่า
อาที ที่แบบคิดไว้ว่าอุ้ยพอเห็นแล้วเราแบบ ถ้าเราเป็นเราเราอยากอะไรเงี้ย
ก็จริงๆอยากร้องเพลง feel แบบแฟชั่นโชว์ประกวดนางงามที่เป็นเวทีใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ะเดี๋ยวโทรหาพี่นวัด
นี่คงครับ ใช่ละเพื่อมีโอกาสเพื่อมีโอกาส
อ่ะ
แล้วรอดูนะคะ
อ่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปจับต่อลูก ไอ้เสิร์ช มีอยากได้ด้วยแต่พี่เติ้ลขอวิดีโอก่อน
คือน้อง เต้น
อะไรฮะ
น้องหมา วิดีโอนะ
ได้ครับ
ต้องไปเจอเฟิร์สแล้ว
ได้ครับ
เต็มตัวเขาบอกว่าคุณเป็นแบบว่าคู่ดูโอที่ แบบคุณควรจะมาเป็นดูโอกัน
อุ้ยผมก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้เป็นดูโอกับน้องเพราะทุกวันนี้ร้องเพลงด้วยกันหมดเลยครับผมนะเขาต้องด้วยเหรอ ได้ครับ
มีคะกันมีคะ มีคะ ยังไง งอนพี่เติ้ลอยู่
งอนอยู่ไม่มองหน้าเลยมองหน้าทุกคนยกเว้นหน้าเติ้ล
ทำไมอ่ะบะหมี่ไปหาพี่เฟิร์สไหมลูก
อ่ะพี่เปิดไหมลูก
ไปหาพี่เฟิร์สไหมคะ
เออเออ
เอาแต่รู้
มีปฏิกิริยา
น้ำหนัก
ให้มองกล้องลูก อาจจะยากนิดนึงนะฮะ ต้องเอา snap เอา
ต้องเรียกพี่กัด พี่กัดยืนข้างหลังให้หน่อยพี่หมี อุ้ยเขามองจริงว่ะ จริงเหรอ
มองแต่พี่กาด
เธอ
เติ้ลนอนแล้ว
พี่เติ้ลเขาแพ้พี่กาดแล้วจ้า
ขอถ่ายรูปหน่อย
พี่เติ้ลพี่เติ้ล
ครับผม
พี่เติ้ล น้องแพ้พี่กาดจ้ะ
พี่กาด พี่ทำอย่างนี้ไม่ได้
พี่เติ้ลขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
ครับ
มาเร็วมาพี่ลูกมาพี่กาดอยู่ตรงนี้ค่ะ
พี่กาดอยู่นี่ค่ะ นี่พี่เขาอยู่นี่
นั่นเห็นไหมเห็นไหมลูกเห็นไหมลูกเออ
พี่กาดอยู่นี่ละอ่าน่ารัก
นะ <laughs> กว่าสายตา